เธอคือเทวดา เทวดา
ขออย่าให้ใช่นะขออย่าให้ใช่ขออย่าให้ใช่เลยสาธุจะใช่แล้วจะเป็นยังไงวะเนี่ยฮะโอ๊ยโอ๊ยคุณพลอยใสคุณพลอยใส เจ็บไหมครับขอโทษครับคุณพลอยใส
ก็เจ็บอะสิคะ ก็แล่นมาชนเทกระจาดหัวใจกระจายแบบเนี้ย
อ๋อ
อิว
คุณพลอยใสครับนะฮะ
อ๋อระวังนะคะ
ทำไมล่ะครับ
ก็ ระวังจะเหยียบความคิดถึงที่พลอยใสทำหล่นเอาไว้อะค่ะ
โอ้โหนี่คุณพลอยใสนะ บ้า โอ๊ยโอ๊ย คุณพลอยใสครับ
<laughs> เล่นแรงรักแรงแบบเนี้ย ชอบซาดิสเหรอคะ
โอ้ เออชื่อครับโอ้โอ้ระวังครับระวังครับระวังครับโอ้โหคุณพลอยใส
อ๋อเออ
ครับ
คือได้ยินมาว่า
ครับ
คุณภีมะเนี่ยมีน้ำมันราคาถูกมากๆมาขายให้ชาวบ้านเหรอคะ
อ๋อใช่ครับคุณพลอยใสก็เพื่อนผมนะครับคนที่เขาเป็นวิศวกรนั้นนะครับ
ค่ะ
พอดีเขาคิดค้นเครื่องกลั่นรีไซเคิลจากน้ำมันที่เหลือใช้ได้นะครับ
อือหือ
ครับ
แล้ว มีน้ำมันสำหรับหัวใจไหมคะ
อ๋อ
คือว่าช่วงเนี้ย
ครับ
หัวใจพลอยใสเนี่ยแห้งแล้งยังไงก็ไม่รู้อะค่ะ
อ๋อครับครับครับคุณพลอยใส
นี่พลอยใสคุณอย่าไปเชื่อเขานะ นายนี่กำลังสตรอเบอรี่ซันเดย์ใส่คุณ และอย่านะเขาหลอกลวงชาวบ้านมากๆเลยด้วย
คุณภีมะเนี่ย
ครับ
ท่าทางจะว่างมากเลยนะคะ
อ๋อ ทำไมล่ะครับ
ก็ เอาเวลามาวิ่งเล่นในหัวใจของพลอยใสยังไม่พออะยังมีเวลาเหลือที่จะมาทำแสนดีกับชาวบ้านอีกอ่ะ
โอ้โห
อืม
ครับ
งั้น
ครับ
ไปดูเครื่องกลั่นเทวดากันนะคะอยากดูแล้วว่า
อ๋อ ได้เลยครับคุณพลอยใสเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยนะครับ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห ท่านเทวดาเรืองแสงเป็นแมงกะพรุนพุบวับพุบวับเลยอ่ะโอ้โหใจเย็นครับท่านใจเย็นอย่าลืมตัวให้อกุศลมูลเนี่ยมันครอบงำสิครับท่านโอ้โหนี่อุตส่าห์เตือนด้วยความหวังร้ายเลยนะครับท่านเนี่ย
หวังดี
หวังร้ายถูกต้องอยู่แล้ว เพราะจอมมารอย่างข้าเนี่ย มันไม่เคยหวังดีกับใครอยู่แล้ว ยิงก็ได้งานก็สำเร็จ ไอการทำความเร็วเนี่ยมันช่างมีความสุขจริงๆเลย
ไอ้ ไอ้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 เลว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 ไอ้พีบ้า
เดี๋ยวน้องสาธุ
นี่สัญญาณว่าถูกแปลกปลอมมันจะเพิ่มมากขึ้นมันไม่เจอพลอยใส
หรือว่าพลอยใสจะไม่ใช่พลอยใส
โอ้บ้านะพี่พี่ก็เห็นอยู่ว่าไม่นี่เป็นพลอยใสอะจะไม่ใช่พลอยใสได้ยังไงล่ะครับทั้งทั้งที่นี่คือพลอยใสแท้ๆหรือพี่ไม่อยากให้เป็นพลอยใสแต่ผมคิดว่านี่คือพลอยใสนะครับ
พอแล้ว
อ๋อ
ก็ใช่หรือไม่ใช่พลอยใสแต่ว่าฉันอยากให้นายจับตาดูเอาไว้
ได้ครับ
นี่มันดื้อบอกให้จับตามันแหกตาดูมันดื้อไหม
เบื่อมัน
คุณพลอยใสครับ คุณพลอยใสอย่าเดินเร็วนักสิครับ
ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวความคิดถึงผมก็ตามไม่ทันหรอกครับ
ทั้งทำเพื่อชาวบ้านทั้งน่ารักแบบเนี้ย ทำไมคุณภีมะถึงทำได้ขนาดนี้นะ
ก็ ทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อคุณพลอยใสคนเดียวแหละครับ
น่ารักแบบเนี้ย
รักตายเลยใช่ไหมครับ
ฉันจะฆ่าแกน่ะสิ
เฮ้ย พี่ราคิน
ก็ใช่น่ะสิ สวยเอ็กโฉดชั่วขนาดเนี้ยจะเป็นใครไปได้ล่ะ
แล้วพี่มาทำอะไรที่นี่อะพี่
ถ้าไม่มาพี่จะรู้เหรอว่า นายเนี่ยมัวมีใจปฏิพัทธ์กับนางผู้หญิงคนนั้น
เขาชื่อคุณพลอยใสครับพี่
มันจะเอาตรงไหนมาใส่
อืม
ดำปื้ดขนาดนั้นน่ะ
อืม
ตัวเองเนี่ยก็ดำขนาดเนี้ยนี่จะหาของดำเข้าตัวอีก
อ๋อ
ไม่น่าล่ะมันถึงทำงานไม่สำเร็จเนี่ย
ผมทำแล้วนะพี่ราคินแล้วพวกเทวดาสิมันมันขัดขวางทุกทางเลยพี่
เนี่ยไม่ต้องไปโทษคนอื่นเลยโทษตัวนายเองดีกว่า ฉันมาลองปลอมตัวเป็นนางพลอยใสนายก็ยังดูไม่ออกเลย รักมันมากใช่ไหม
ว้าว ผมไม่ได้รักเขาสักหน่อย
ฉันก็กะแล้วแหละว่านายเนี่ยไม่ได้รักมันหรอก เพราะคนอย่างมันเนี่ย ไม่เห็นจะดีตรงไหน
ไม่นะพี่ราคินคุณพลอยใสนี่เขาเป็นคนดีมากเลยไม่งั้นผมไม่ชอบเขา
นั่นไง ฉันจะพิสูจน์ให้นายเห็นว่า นางผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมันก็มีความเลวในใจเหมือนกัน
อืม ยังไง
แต่ต้องหลังจากที่ ฉันทำลายชุมชนนี้ก่อน จะได้ทำลายทั้งชุมชนแล้วก็คนที่มันทำให้นายเขวด้วย
พี่ราคินทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่พี่ไม่มีสิทธิ์อะแล้วอีกอย่างหนึ่งตรงนี้มันเป็นเขตสัมปทานของผมด้วยพี่
ในฐานะที่ฉันเป็นพี่นาย และก็เป็นหัวหน้าของนายด้วยฉันมีสิทธิ์ถอดถอนอำนาจของนายได้ และอีกอย่างหนึ่ง ฉันเนี่ยมันเป็นมารที่เอาแต่ใจ นึกอยากจะทำอะไรฉันก็จะทำ
ไม่นะพี่ราคินอย่าพี่พี่โอ๊ย
ขออำนาจแห่งซาตาน ช่วยเผาผลาญพวกเชื้อร้าย
ไม่นะ
วัดนกวัดหมูวัดไก่ รวมน้ำใจ กันล้างบาง
หยุดนะราคิน นึกแล้วต้องเป็นเธอมิหน้าอากาศถึงระอุนัก
บ้านอย่างฉันร้อนแรงเสมอ อย่ามาห้าม
เร็วเข้าจับมันสาธุ
จับมันไม่ได้จับราคินเหรอครับ
ใช่เวลาเล่นไหมเนี่ย
ผมก็ล้อเล่นนะครับไม่อยากให้เครียดก็เห็นอยู่แล้วว่าราคินจะหมดฤทธิ์อยู่แล้วครับพี่จับจับก็ได้มา จับได้แล้วทิ้งที่ไหนดีครับ
เฮ้ยจะทำอะไรพี่ราคินน่ะ มานี่
เฮ้ยอย่ามานี่สิ
เดี๋ยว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 พวกคุณเป็นใครอะคะ หล่อจัง หล่อจริง
แน่นอนอยู่แล้วของแบบนี้เนี่ยนะมันเถียงกันไม่ได้หรอกเพราะว่าหลักฐานมันมัดตัวแน่นเลย
ไม่ใช่ลูกค่ะ สองคนนี้ต่างหาก ปิ๊ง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  ตายตายตาย ลืมไปเลยอ่ะ ที่นี่ที่ไหนเหรอคะ
นั่นแน่ ทำอย่างกับนางเอกละครน่ะฟื้นขึ้นมาทำความจำเสื่อม
นี่พี่ราคินกลับนรกกระพุ้งของพี่ไปเถอะ
ฉันไม่ใช่ชื่อราคิน แล้วทำไมฉันต้องกลับนรกอะไรด้วยล่ะ เฮ้ย หรือว่าฉันตายไปแล้ว ไม่นะไม่ ไม่ฉันยังสวยอยู่เลยอะแล้วก็ยังสาวอยู่ด้วยอะไม่น่าจะตายไปได้เป็นไปไม่ได้เลย หืมทำไมดำอย่างเงี้ย
อ้าว
อุ้ย ขาวขาวอันนี้ชอบ
เออ ราคินราคินจะทำอะไรอ่ะอุ้ยฉันจะฉันฉันจะกระเดียมไม่ได้ราคินเออ
เฮ้ยพี่เพชรไหนบอกจะไปเล่นงานเขาเห็นเขาขาวไหวๆหน่อยแล้วก็
ก็เคิมมาเด็ก นี่นี่นี่แต่ฟังให้ดีนะงานเนี่ยฉันจะต้องจับให้ได้ว่าเป็นของปลอม
เครื่องกันน้ำมันที่เป็นของปลอมใช่ไหมพี่
ผิดตี้ต้องจับให้ได้ว่าเป็นเกาหลีของปลอมหรือเปล่า แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าฉันเจออีกละก็ อ้าวสวัสดีครับมาทำอะไรแถวนี้นะครับคนสวย
เออ เออคุณพลอยใสครับคือน้องเขาหน้ามืดนะครับผมก็เลยจะพามาให้คุณพลอยใสดูอาการสักหน่อยครับ
สตรอเบอรี่ซันเดย์มากภีมะ
ใช่เลย
ฉันก็อยากจะดูให้อะนะคะแต่กลัวว่าพี่เพชรจะไม่ยอม
ไม่ยอม ผมไม่ยอมให้คนที่ดูน่ารักเนี่ยกำลังรู้สึกอ่อนล้าต้องเดินจากผมไปหรอกครับ
อ้าวไหนบอกจะไม่ใจอ่อนแล้วไง
ใจอ่อนอะไร นี่มันเป็นเรื่องของมนุษยธรรมเว้ย ฟังให้ดีนะ คุณครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปหาข้าวทาน จากนั้นก็ไปพักผ่อน แล้วก็ เป็นครอบครัวเดียวกันดีไหม เอ่อคือ ทำตัวให้สบายๆเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันดีไหมครับ
เออพลอยใสนี่พลอยใสคุณคุณอย่าไปสงสารผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้เขาเป็น
นี่นายแม้แต่ผู้หญิงนายก็ยังว่าเขาอีกเหรอแมนมากเลยนะเนี่ย
ทำไมทำไมไม่แมนตรงไหนนี่เขาเชิญไปกินข้าวเลยนะเว้ยเอางี้ดีกว่าให้มันแมนมากไปกว่านี้ เชิญเข้าไปนั่งพักในบ้านก่อนเลยครับ เชิญครับ มีมากมายอย่างที่คาดไม่ถึงเลยล่ะ
เฮ้ย คุณพลอยสายครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมทานอาหารด้วยสักมื้อหนึ่งนะครับ
โอ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวพลอยใสเนี่ยจะเลี้ยงบัวลอยพลอยใสธรรมดาห้าใส่ไข่เจ็ดโอเคไหมคะ
งั้นขอไข่สองใบครับ
โอเคไปเลย
พลอยใสพลอยใสแล้วผมพลอยใส มันน่าหมั่นไส้ทั้งพี่ทั้งน้องเลยอ่ะพี่ครับลุยเลยดีไหมครับพี่
แปลกมากเลยสาธุ
ครับ
พลังของพี่เหมือนเหมือนหมดไปดื้อ
ๆสงสัยไอ้อย่างที่ที่เขาเรียกว่า มือตกหรือเปล่าครับท่านเทวดา ไหนลองดูสิ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เทวดามือตก ไปบ้า
พี่เธอ เฮ้ย
คือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ